ส่วนช่วงนี้จะพาไปแลกการจัดพิธีวันสถาปนาครบรอบ สิบเก้า ปีกันบ้างค่ะ โดยกอรมนภาคสี่ส่วนนาค่ะ จัดพิธีวันสถาปนาครบรอบปีที่ สิบเก้า ควบคู่ทำบุญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เสริมสร้างขวัญกำลังใจแล้วก็รำลึกถึงวีรชนผู้เสียสละค่ะ พลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานในพิธีทำบุญวันคล้ายวันสถาปนากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนนาครบรอบปีที่ สิบเก้า ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามมติคณะรัฐมนตรีเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาการก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกันนี้ยังได้จัดให้มีพิธีทำบุญเนื่องในวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศให้แก่กำลังพลผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงแล้วก็กำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงค่ะ โดยในช่วงเช้าค่ะเขาเริ่มต้นด้วยพิธีทางศาสนาอิสลามค่ะที่อาคารอุดมธรรมโดยมีพลตรีกรกฎภูโชติรองแม่ทัพภาคที่สี่นำกำลังพลรวมประกอบพิธีละหมาดฮายัตและขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าเพื่อความเพื่อข้อความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ความสันติสุขให้กลับคืนสู่ชายแดนใต้พร้อมทั้งรวมแสดงความอาลัยแล้วก็ระลึกถึงคุณงามความดีของกำลังพลวีรชนผู้เสียสละที่ล่วงลับเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวของผู้สูญเสียค่ะ
ส่วนพิธีทางศาสนาพุทธนะคะ ก็จัดขึ้นณวัดเขาพระศรีกยมุนีพุทธโคดม เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล โดยมีพลโทนรทิพย์โพยนอกได้นำคณะผู้บังคับบัญชา และกำลังพลรวมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหน่วย เพื่ออัญเชิญบารมีมาคุ้มครองป้องภัยแก่เล้ากำลังพล จากนั้นก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์รวมเจริญพระพุทธมนต์เมื่อเสร็จสิ้นพิธีการก็เลยได้รวมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับกำลังพลผู้ที่เสียสละและวีรชนที่ล่วงลับ ตลอดจนสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลทุกนายในการมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนสืบไปค่ะ